หนึ่งในสาเหตุที่ประกันสุขภาพโตเกียวมารีนขายดีมากๆนะโดยเฉพาะเหมาจ่ายโตเกียวกูดเฮลก็เพราะว่านะครับผมเนาะมีวงเงิน โอ พี ดี ให้ แล้ววงเงิน โอ พี ดี ตรงนี้ในระหว่างปีนะทุกท่านใช้ไม่หมดเอาไปตรวจสุขภาพได้เอาไปฉีดวัคซีนได้นะครับคุ้มค่ามากๆนะครับตรงนี้มันเป็นอะไรที่เราคิดเผื่อไว้แล้วว่าถ้าลูกค้าเนี่ยไม่ได้ใช้ admit ใช่ไหมครับทุกท่านแต่วงเงิน โอ พี ดี ตรงนี้ครับผมเอาไปตรวจสุขภาพเพื่อเป็นเชิงป้องกันด้วยเนาะเพราะว่าการดูแลสุขภาพมันมีทั้งเชิงป้องกันใช่ไหมครับผมแล้วก็เกิดเชิงเขาเรียกว่าเตรียมการอะไรพวกนี้ครับผมตรวจสุขภาพมันเป็นเชิงป้องกันคือตรวจให้รู้ก่อนว่าตอนนี้ร่างกายตัวเองยังโอเคไหมถ้าไม่โอเคตรวจเจอเสร็จปุ๊บรักษาได้เร็วก็ไปใช้วงเงินเหมาจ่ายนะครับผมที่ เบิ้ลโรคร้ายให้ด้วยใช่ไหมใครซื้อสามล้านก็เป็นหกล้านใครซื้อหกล้านก็เบิ้ลเป็นสิบสองล้านสำหรับโรคร้ายเจอรีบรักษาก็ได้หายไวนะครับผมแต่ถ้าเป็นแบบอื่นๆแบบแต่ก่อนนี้ต้อง admit เท่านั้นถึงจะใช้ได้นะครับผมมาเจอปลายทางและบางทีก็อาจจะไม่ทันมีวงเงินรักษาเท่าไหร่ก็อาจจะไม่พอนะครับผมอันนี้ก็จะเป็นจุดหนึ่งนะครับผมเนาะของประกันสุขภาพเหมาจ่ายโตเกียวกูดเฮลท์มีผู้ป่วยนอกให้นะครับผมเอาไปตรวจสุขภาพได้เอาไปฉีดวัคซีนได้นะครับผมคุ้มกว่าแน่นอนครับผม